สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Gears of War Ultimate Edition นะครับ
Control, this is Delta Squad.
เอาละ
Our vehicle is DOA and we're now on foot.
ตอน นี้รถจังเกอร์นะครับ มันเกิด
Please advise.
DOA ขึ้นมานะ เป็น Defect on Arrival นะครับ
Copy that, Delta. The pumping station lift is offline, so you need to enter the mines through the factory.
ก็คือรถมีความ บกพร่อง ทำให้ไปต่อไม่ได้นั่นเอง เดี๋ยวหลังจากนี้เรา ก็ต้องเดินด้วยเท้านะครับ
Continue down this road.
ฟินิกซ์เขาขอคำแนะนำจากศูนย์นะว่า
Affirmative. Let's go.
เขาบอกว่าลิฟท์ที่สถานีสูบน้ำมันใช้การไม่ได้นะ
Stupid junker.
ต้องเดินผ่าน ทาง โรงงานเพื่อไปยังเหมือง
Can you fix it?
Dad can fix anything, man.
โดยใช้เส้นทาง นี้นะ
You just need the right parts.
ไอ้แบดเนี่ยมันสามารถซ่อมรถได้นะ ถ้ามีอะไรให้นั่นเอง เหมือนตัวละครแบดเป็นพวกแบบช่างซ่อมอะไรประมาณนี้ มีอะไรก็ซ่อมหมดนะครับ ไอ้เลด emotion อ่านว่าอะไรวะ อ่านยากจริงเลย น่าจะเป็นโรงงานร้างนะ ที่ไม่ค่อยมีคนเข้าไปอยู่แล้วนะ ตัวอะไร
Control, we got what looks like glowing wretches out here.
ไอ้ฟินิกซ์ เจอกับไอ้กอลัมน์เรืองแสงนะ
Copy that. We've had reports of lambent wretches before, possibly due to direct emulsion exposure.
เลยแจ้งไปที่ศูนย์ ทางศูนย์ตอบกลับมาว่าเคยได้รับรายงานเรื่องนี้มาก่อนนะ
Be advised, they are extremely volatile.
น่าจะเกิดจากการได้รับสารอิมัลชันเข้าไปโดยตรง กลายเป็นกอลัมน์ที่ระเบิดได้นะ เพราะฉะนั้นเวลายิงแล้วตอนที่มัน ตายเนี่ยก็
What the hell does that even mean?
หล
Means they glow in the dark.
บดีๆหน่อยแล้วกันนะครับ
Yeah, they do.
นั่นโอ้โห กอลัมน์ <laughs> กอลัมน์ระเบิด งานนี้อมแหวนไปเยอะนะ สงสัยอมแหวนไปเยอะ
Open that door, will you? It's locked. Just get Jack to open it.
โอ้ ประตูล็อกนะ คือประตูเนี้ยมันไม่สามารถเปิด
Won't work.
ได้นะ
These doors are too thick.
และหนาเกินกว่าที่ แจ็ค ไอหุ่นแจ็คนี่มันจะ
Control, this is Delta.
ตัดมันออกนะ
We're at the factory, but the entrance is blocked.
ติดต่อทางศูนย์ไปก็ได้คำตอบกลับมาว่า
Copy that, Delta. I'm sorry, but I don't see any other options on my screen.
ไม่ เห็นทางอื่น เลยนะบนหน้าจอ
All right, this'll go faster if we split up.
ฟินิกซ์เขาเลย ตัดสินใจให้แยกกลุ่ม กันไปนะ
Cole, Baird, you head that way.
หา ทางเข้าให้เจอ
We'll head right. Radio us when you find an entrance.
Oh, man, I don't know. That sounds like a bad idea.
I'll be sure to take that under advisement, Cole. Now move it.
Yes, sir!
Come on, Cole. Let's move. Damn, Marcus. You'll get over it.
จบก่อนนะไอ้แบทกับโคไปทางไหนวะ ทางนี้เหรอ
Got him.
อ๋อ ตรงนี้มีระเบิดนะ อ้าว เฮ้ย เราแบดโค ขึ้นไปทางไหนอะ เฮ้ย หาไม่เจอ ผีแล้วป่ะเนี่ย ผีแบดโคป่ะ เดี๋ยวห้อยหลวงปู่เข็มไว้ดีกว่า ไป เอ้ย เฮ้ยกอลัม
Did you see that?
เออ เห็นครับ
Yeah, I did.
เห็นครับ เห็น กอลัม ระเบิด
Kinda wish I hadn't.
โอเค ไปทางด้านนี้นะ มาอีกแล้ว <coughs> กอลัมระเบิดครับ พลังเสียง Dolby Atmos
Oh, yeah!
มา
Nice!
กอลัมนี่โอ้ยระเบิดนะเนี่ย โอเค หมดหรือยังจ๊ะ โอเค น่าจะเคลียร์หมดแล้ว หลังรถมีอะไรเปล่า อ๋อ มีกล่องกระสุนด้วยนะ <coughs> โอ้ย พอดีช่วงนี้ที่กรุงเทพ โอ้โห มลพิษ PM 2.5 เต็มไปหมดเลย นี่ผมระคายคออยู่นะ โอ้โห มันไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะ ไออากาศแบบเนี้ย โอ้ฝุ่นเต็มเลย อะไรห้อยไว้เนี่ย โอ้ย สัญลักษณ์เกียร์เหรอ
Control, we found an elevator, but we need power.
There may be an external generator somewhere nearby.
พบลิฟต์แล้วนะ แต่ว่า ลิฟต์มันไม่มี พลังงานเลยนะ
Roger that. Stand by.
เดี๋ยวเราจะต้องไปหาไอ้ตัวเปิดพลังงานนะ ไม่รู้อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ทางด้านนี้บอกว่า อ๋อ โอเค เจอแล้ว ถ้ากับว่าไอ้ลิฟต์ตรงนู้นมันเปิดได้แล้วนะ มันใช้งานได้แล้ว ไป เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้ดีกว่า โอ้โห โผล่มาโอ้โห
Let's do this.
ไม่ซุ้มให้เสียงเลย เอาละไปขึ้นลิฟต์กันนะครับ
You know that nobody's been underground in years, right?
I know.
Look, man, it's enemy territory.
ไอ้ที่เราจะ ไปมันเป็น
I mean, it's bad enough when we're fighting these things outside, in broad daylight.
ทางใต้ดิน นะ ไอ้ซึ่ง เป็นอาณาเขตของศัตรู
But underground?
โดยไม่มี ใครเข้าไปในนั้นหลายปีแ
In the dark?
Yeah, could be bad.
ล้วนะ ไอ้ แบดนี่ก็เป็นคน
But hey, don't tell Baird that.
ที่กลัวความมืดซะด้วยนะ
He's scared shitless as it is.
โอเคเดี๋ยวตรงนี้น่าจะเป็นทางเข้าไปข้างในนะ เอาละ มีอะไรเปล่ามีอะไรเปล่าไม่มี ไปดีกว่า เข้าไปข้างในนะ
Baird, Cole, we're in.
What took you so long? We've been here for at least 2 minutes.
ฟินิกซ์เขา ติดต่อหาโคและแบดว่าเข้ามาแล้วนะ
Well, good for you, smartass. Give us your location.
อีกทางหนึ่
The basement.
งนะก็บอกว่าเข้ามาแล้วเหมือนกัน
It's a dump.
แต่ว่าไปอยู่ตรงทางใต้ดินนะ
Control, this is Delta. We're in.
ฟินิกซ์เขาบอกกับศูนย์ว่าเข้ามาแล้ว ทางศูนย์เขาแจ้งมาว่าให้เดินต่อไปจนกว่า จะเจอห้องควบคุมรถลากนะและเดี๋ยวทางศูนย์เขาจะ ใช้
Delta, let's not waste any time meeting up.
รถลาก พาไปยังเหมืองนั่นเอง
Let's just find that control room.
Watch out for the boogeyman.
Just see if you can get the lights back on. Delta 1 out.
เอาละเดี๋ยวไปทางด้านนี้แล้วกัน โอ้โหกอลัมระเบิด มีคนนอน โอ้ยเมนแตก <laughs> นอนเมนแตกอยู่ สงสัยประจำเดือนมาไม่ปกตินะครับ อ้าว
Locked. And it's too thick to cut.
ต้องประตูมันล็อกนะเนี่ยเดี๋ยวต้องไปอีกทางหนึ่งแล้วกัน อะไรอ่ะโอ้ย โอเคประตูทางด้านนี้นะ เอ๊ะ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 ไม่มีไม่มี โอเคโอ้ย ทีนั่นแหละ โอ้ย โอ้ยไอ้กอลัมมันกินเนื้อคนนี่ว่ะ โอ้กินซากศพด้วย ไอ้คนที่อยู่ในโรงงานนี้ตายหมดเลยนะ โเอาไปทำต้มเลือดหมูอร่อยมากเลย <laughs> ตุ๋นกระดูกสัก7วัน7คืนน่าจะดี
Hey, I think I got it.
Yeah, Baird, you did.
Yeah, turn them off, will ya?
Huh? What?
Never mind.
ไอ้แบนเปิดไฟเหรอ โอ้ แบน มันเปิดไฟนะ โอเคตรงนี้ไม่มีอะไร ปะเดี๋ยวไป ทางด้านนี้นะ อันนี้เป็น Snap Pistol เหรอ
Sweet.
เป็นปืนอะไรวะ อ๋อเป็นปืนสั้นอีกประเภทหนึ่งนะแต่ขอใช้โบท็อกแล้วกันมันแรงดีนะครับ ปะเปิดประตู อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Dipshit.
อยู่ๆก็ยิงส่งเดชใช่เลย
The rescue team.
ในห้องก็ จะเจอกับ
What are you doing in here?
ผู้รอดชีวิตคนหนึ่งที่กำลังรอทีมช่วยเหลืออยู่
Waiting for you?
นะ
I'm ready to go.
แต่ฟินิกซ์เขายังไม่ให้ไป
We're looking for the cart control room.
ไหนและถามหาห้องควบคุมรถลาก
Where is it?
Well, you have to get down to the factory floor through that door,
เขาตอบมาว่า ให้เดินลงไป ที่ชั้นล่างของโรงงาน
but it's locked.
ผ่านประตูไปแต่มันล็อกอยู่
Well, how about you help us unlock it?
นั่นเอง
Who?
ฟินิกซ์ก็เลยให้เขาช่วยไปปลดล็อกให้หน่อยนะ
Me? Aren't we leaving?
Not yet. Come on. Dipshit. This is Delta One, still proceeding as planned,
ไอ้ฟินิกซ์เขาติดต่อกับอีก ทีมว่าพบผู้รอด
but we have a stranded with us.
ชีวิตอยู่ด้วยนะ
No shit. Hey, ask him if he's seen any geobots.
ไอ้แบนเขาก็ถามว่าเห็นพวก Geobot ไหมอยากได้สักตัว
I still need one for our junker.
Hey, Baird, keep looking for that cart control room.
เพื่อ เอา ไปซ่อมรถ Junker นะ
Phoenix out.
ฟินิกซ์เขาก็เลยบอกว่าให้ไปโฟกัสที่ห้องควบคุมรถลากก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเรื่องรถเสียค่อยไปซ่อมทีหลังเอานะ ตอนนี้เอาภารกิจหลักให้รอดก่อน ให้ได้ก่อนนะ เอาไปครับพี่ไปนำไป
Delta 2, come in. Watch the vents.
Roger. You're not gonna believe where we are.
โอ้ ไอ้ฟินิกซ์เขาไปรายงานว่าให้ระวังช่องระบาย
Control,
อากาศด้วย
could you give us Delta 2's location?
ซึ่งมันอาจจะมีไอ้กอลัมน์ระเบิด
GID readings are faint.
นะ
Looks like the sewer system?
There's shit everywhere.
ทางศูนย์ก็บอกว่าไอ้โคและแบดนี่เหมือนจะอยู่ที่ท่อระบายน้ำนะ
Come on, Baird. A little bit of this, it's good for you. Builds your immune system.
ดมขี้ กันให้สุกุลาเลยนะ
Yeah, it also builds disease. Delta 2 out.
No way.
กลิ่นรัน จวนใจเหลือเกิน
Sucks to be them.
กอลัมน์ข้างในเต็มเลย
Hi, boys.
<laughs> I can smell you two a mile away.
เอ้าเจอกับ ไอ้แบดและโค
Screw you, man.
แล้วนะ
Get down here and see how much you like it. There's room for one more.
โอ้ โหอยู่ตรง
It's a fucking party now.
นี้นี่เอง <laughs> ไง
No thanks.
ดมขี้กัน
Keep moving. We'll see you at the carts.
สนุกไหม แต่กลิ่นรันจวนใจเหลือเกิน ไปลุยกันต่อนะครับ ตามไอ้ชายคนนี้ไปนะ เฮ้ยเหม็นขี้อะ เหม็น ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า โอเคมีกระสุนนะ เอ้ย เฮ้ย อยู่ๆก็โผล่มาเฉยเลย
Can we please just leave?
No. We've got work to do.
ไอ้ ชายคนนี้เหมือนจะอยาก
Please! If we stay here, they'll kill us for sure.
จะออกไปจากที่นี่นะ แต่ฟินิกซ์เขาไม่ให้ ไปเพราะว่า
Relax, will you?
You relax.
มันมีภารกิจที่ต้องทำนั่นเอง
Gears all suck. Bunch of bloodthirsty fascist pigs.
เนี่ยเขาก็เลย ด่าว่าพวกเกียร์เป็นพวกฟาสซิสต์กระหายเลือดนะ เดี๋ยวยิงทิ้งเลยดีกว่า เราเป็นฟาสซิสต์นะได้
If we cut through here, we'll be all right.
โอ้ยทางนี้เหรอ เอา บายบาย <laughs> สมน้ำหน้า
Shit, he's gone.
หาเราเป็นฟาสซิสต์ที่นัก
We need to keep moving. Just watch your step.
โดนคนล่ำกินโดนคนล่ำกินเข้าไปเลย
Damn, I hate this place.
เราก็จะไปยังไงอะทีนี้โอ้โหเราไม้ผูกปวกแดกด้วย <laughs> กลับบ้านดีกว่า ไม่ได้เลยไม่ได้โอเคเดี๋ยวมันต้องมีวิธีนะ เดินให้ผ่านนั่นเอง จึกจักจึกจักก่อน จึกจักจึกจักก่อน จึกจักจึกจัก จึกจักนานไงว่าแล้ว อ้าวเฮ้ยชิบหายแล้วไปยังไงวะ จึกจัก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  จึกจักจึกจักจึกจัก มันมีกลวิธีอยู่นะครับในการเดินนะ โอเค ไม่น่าจะล่วงนั่นแหละ <coughs> ยึกยักยึกยัก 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 โอเคไม่ล่วงแล้วนะ ยึกยักยึกยัก ยึกยักยึกยัก นั่นไง <laughs> ล่วง อันนี้คือทริคอย่างหนึ่งนะในการที่เรา จะรู้ในการที่เรา อยากรู้ว่าไม้ตรงไหนมันพังบ้างนะก็ให้แค่เดินเข้าไปใกล้ๆสักระยะสองระยะนี่แหละ โอเค เฮ้ยดอบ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 นานไงไม้ผูก นั่นไงไม้ผุ ไว้ใจได้ไหมเนี่ย ว่าแล้ววาย ไม่ใช่แล้ววิ่ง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 โหว่าแล้วเชียว พลาดพลาดพลาดเอาไม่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  โอ้ยไม้ผุเฉยเลย โอ้คาดผิด โอเค เริ่มใหม่เริ่มใหม่ โอ้ย ไม้ผุอีกปะไม้ผุอีกปะ ไม้ผุอีกปะ โอเคไม่ผุไม่ผุไม่ผุ โอเคไม่ผุไม่ผุ ไม่ผุไม่ผุ โอเคผุไหมผุไหม ไม่ผุไม่ผุ โอ้โหนั่นไงผุผุ โอเคน่าจะทางสะดวกตรงนี้นะผุไหมวะไม่ผุนะไม่ผุไม่ผุ ผุอีกก็ซวยอ่ะ โอเคน่าจะทางสะดวกแล้วแหละ เอาละไม่ผุไม่ผุไม่ผุ เรียบร้อย เกือบโดนกอลัมกินเข้าไปแล้วไปดีกว่า โอเคเปิดประตูไป
Good to go.
โอเคเก็บกระสุนปืนแลนเซอร์มานะ <coughs> เอ้ย อุ้ย กอลัมพลังเสียง Dolby Atmos นะ
Incoming! They're everywhere!
เอ้ยโอ้ยระเบิด กอลัมระเบิด
There's too many! On the walls! Behind you!
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคหมดหรือยังวะ โอเคหมดหรือยังไว้กอลัม โอเค น่าจะหมดแล้วมั้ง โอ้โห ไปกันต่อดีกว่า โอเค ทางด้านนี้นะ <coughs>
Marcus!
เอ้ย
Fuck you.
โอ้ย ฟักทองสังขยา โอเค เดี๋ยวเราหมุนวาล์วนะครับ เพื่อเปิดประตูนั่นเอง โอเค ตรงนี้มีกระสุนให้ด้วย มีอาวุธในสนับพิสทอลนะ โอเค ลงไปด้านล่างนะ ไป โอเค มีกระสุนให้ด้วยนะ เต็มไปหมดเลย
Can't stop the train, baby.
อ้าว <coughs> เจอโคและแบด
<laughs> You guys look good.
แล้วนะ
Oh, smell good too.
มาพร้อม กับกลิ่นขี้ด้วย
I don't want to hear it, man.
อี เหม็น
Not a word.
เหม็นขี้
Whatever you say, man.
What about the resonator, Cole? Still in one piece?
You know it. The train.
โอเค มาพร้อมกับเครื่อง Resonator ด้วยนะ ก็น่าจะใช้การได้อยู่นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราหมุนนะครับ เอ้ย หมุน นั่นแหละ โอเค
I saw something.
Up high.
เฮ้ย กอลัมระเบิดนี่วะ โอเค ถอย ถอย เฮ้ย
Frag out.
Come get me.
มา
Reloading.
Who's next? Lock and load.
มา โอ้ย กอลัมระเบิด มีกอลัมระเบิดแถวนี้ด้วย โอ้ไต่เพดานได้ด้วย โอเค เดี๋ยวไปดูทางด้านนี้ก่อนละกัน มีอะไรหรือเปล่า โอเค ตรงนี้ไม่น่าจะมีนะ
Got one.
โอเค ตรงนี้ไม่น่าจะมี โอเค น่าจะเคลียร์หมดแล้วนะ
Nice.
เก็บระเบิด
Nice.
เฮ้ย อะไรวะ โอ้ย กอลัมน์ โอเค เดี๋ยวเราเปิดประตูทางด้านนี้นะ
Jack, open that door.
โอ้ย Boomer นี่วะ โอเค เดี๋ยวตรงนั้นให้แจ็คเขาเปิดประตูให้นะ แย่ละ โอ้ย ยิงพลาดอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย ชิบหายแล้ว หัวแตก อ่ะ มีอีกเปล่า หมดหรือยัง โอเค เคลียร์
Marcus, it's open.
โอเค เปิดประตูเปิดแล้วนะ ไป โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ สวัสดีครับ